สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโน่กวงเสงครับ และคลิปนี้ผมจะพาชมกับตัวรถเก๋งพร้อมใช้งานราคาโคตรดีและคันนี้นะโคตรยอดนิยมนะครับ ใครมองหารถเก๋งตั้งหนึ่งคันไว้ใช้งานนะครับผมในครอบครัวก็ได้หรือว่าจะซื้อให้ลูกนะฮะขับขับไปมหาลัยนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยนะฮะถือว่าตอบโจทย์นะ ใช้งานง่ายคล่องตัวเครื่องอึดถึกทนนะครับผมต้องคันนี้รุ่นนี้เลยครับนั่นคือ Toyota Vios ครับผมนี่คันนี้เลยนะฮะนะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ขับง่ายและภายในเนี่ยเป็นสีดำด้วยอ่าดูแลรักษาง่ายนะครับตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมนะครับผมสวยเลยนะครับซึ่งดูแลรักษาง่ายเช่นเดียวกันนะฮะสีนี้เนี่ยขนแมวไม่ค่อยขึ้นดูทำความสะอาดง่ายนะครับถือว่าตอบโจทย์นะนะครับผมอ่ะนะสำหรับ Vios คันนี้ครับราคาปกตินะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับคลิปนี้นะฮะเอาไปเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทพอคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยโอ้โหโคตรดีโคตรคุ้มอ่ะแล้วรถไม่เคยติดแก๊สด้วยขับดีมากนะครับมานะครับเดี๋ยวลองมาดู detail กันดีกว่า นะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะฮะโฉมนี้เลยน่ารักมากนะครับผมสำหรับตัว Vios Gen สอง นะครับกระจังหน้าเนี่ยนะครับผมได้มีการตกแต่งมาเป็นของตัว ที อาร์ ดี นะครับสวยดูสปอร์ตแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับไม่มีรอยแตกรอยลายงานะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานบางๆเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูภายในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า สำหรับ Vios นะครับจะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วี วี ที ไอ นะครับผมซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยถือว่าขับดีเครื่องทนนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวพวกภายในห้องเครื่องนะครับคันนี้ก็แห้งเดิมไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะครับผมนี่ภายในนะฮะพวก body ต่างๆสวยครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับซอกในไม่มีสาดสีพ่นซอกแน่นอนแล้วก็สภาพคานหน้าเม็ดอาร์คต่างๆเดิมสวยครับคันนี้ฝากระโปรงเป็นฝาเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับผมพวกสติกเกอร์แรงต่างแผ่นของความร้อนสภาพสวยครับมาเดี๋ยวลองไปดูด้านข้างกันดีกว่านะฮะ นี่ นะครับอ่าด้านข้างนะครับคันนี้เนี่ยจะออกแบบสไตล์แบบกลมมนนะครับเหลี่ยมสันจะน้อยนะฮะซึ่งดูแบบเนียนตามากแล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมเขาได้มีการตกแต่งเป็นตัวล้อแม็กเข้ามาเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาดีและพร้อมใช้งานครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ภายในห้องโดยสารตอนหลังกันดีกว่าครับนี่นะคันนี้ภายในดำนะนี่สวยเลยนะครับแล้วตัวเบาะแถวหลังเนี่ยนะครับผมพวกฟองน้ำต่างๆก็คือนุ่มฟูสวยนะนะครับผมพวกสติ๊กเกอร์ล็อกเด็กอ่ะก็ยังอยู่ครบนะครับประมาณนี้เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัว body ของโคนเสาบีกันดีกว่าอันนี้เป็นฝั่งของคนนั่งนะครับ หัวน็อตประตูไม่มีไขไม่มีถอดครับผมสติ๊กเกอร์แผ่นเพจอ่ะเดิมอยู่ครบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดอาร์ค ก็กลมเดิมจากโรงงานครับผม หัวน็อตประตูหน้านะครับคันนี้ไม่มีถอดไม่มีขยับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นคอนโซลดำนะครับเพราะว่าภายในเป็นสีดำเนาะแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาอีกหนึ่งรุ่นก็คือตัวพวกแผงหน้าปัดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับผมนี่เป็นสไตล์ของ Vios หรือ Yaris เลยนะฮะแล้วก็พวกเครื่องเล่นเดิมจากโรงงาน แอร์นะครับ แอร์ Toyota ไว้ใจได้ครับเย็นฉ่ำแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยอ่ะขับง่ายขับสบายนะครับตัวเบาะเนี่ยนะฮะสภาพสวยครับผม นี่แบบนี้เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันดีกว่านะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว minor change แล้วนะฮะซึ่งสังเกตง่ายๆครับก็นั่นก็คือไฟท้ายของเขาเนี่ยนะครับสำหรับตัว minor change แล้วจะมีขีดสีขาวสามขีดแบบนี้นะครับผมลองสังเกตกันดูได้นะฮะ นี่แล้วก็พวกกันชนท้ายแรงต่างไม่มีรอยชนรอยบุบนะครับคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระดีกว่านะครับ อ่านะฮะซึ่งถึงตัว body เขาจะกระทัดรัดนะครับผมแต่ว่าภายในที่เก็บสัมภาระถือว่าจุของได้เยอะนะนะครับผมนี่แบบนี้และภายในคันนี้สะอาดมาก นะครับอ่ะลองดู body ด้านท้ายกันดีกว่า นะครับนี่พวกยางอะไหล่นะฮะแล้วก็ในส่วนของพวกตัวรอยไม้กวาดเม็ดอาร์คนะครับผม body ด้านท้ายสภาพเดิมแห้งๆนะครับผมไม่มีสาสีหรือว่าไม่มีร่องรอยจากการเกิดอุบัติเหตุครับนี่ฝากระโปรงท้ายนะฮะเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัว ซีลซอกฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากเสา บีก่อนเลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ คลิปนี้ส่วนลดพิเศษเลยนะ สามหมื่น บาทอ่ะคันนี้ เหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย โอ้โห โคตรคุ้ม ใครมองหาอยู่แล้วมีล้อให้เรียบร้อยนะครับ จัดเลยครับผม รีบด่วนครับ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ หรือว่า ไลน์ Official นะครับ ที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ ครับ มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ พร้อมกับคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะ และคลิปนี้ครับ พวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลากันไปก่อนนะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ